ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ สองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่สองนะครับ มิถุนายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเมื่อวานนะครับ แอดมินก็ให้ไปนะครับ ก็เข้าทั้งไทยนะครับ แล้วก็ทั้งนอยนะครับ เมื่อวานนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยก็ให้เข้านะครับ สี่ห้าห้าสี่นะครับ แล้วก็มาต่อด้วยนอยนะครับ เมื่อวานนะครับ ฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ เมื่อวานแอดมินให้ไปนะครับ ก็มีศูนย์นะครับ กับเจ็ดนะครับ คือตัวเด่นนะครับ สำหรับเจ็ดนะครับ ก็เข้ารอบเฉพาะกิจนะครับ เข้าเจ็ดห้านะครับ ส่วนศูนย์นะครับ ก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานนะครับ เข้าศูนย์สามแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ ครับผมก็วันนี้ก็มาชมตัวเลขที่ผมได้มาเลยนะครับ ในงวดวันที่สองนะครับ ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ มีโชคเฮงๆปังๆด้วยนะครับ ก็มาชมเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ งวดวันที่สองนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ มีสามกับหนึ่งนะครับ ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ สามก็จะมีสามสองนะครับ สามหกนะครับ สามหนึ่งนะครับ สามศูนย์นะครับ ตัวเด่นก็จะเป็นสามสองนะครับ สามหกนะครับ สามหนึ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับ ส่วนสามศูนย์ลองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเด่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีเก้าหนึ่งนะครับ สี่หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนสองหนึ่งคือตัวรองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับตัวเลขที่วงกลมไว้นะครับ ก็สามารถเอาไปชื่นไปชมได้นะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับเลขที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับ เจ็ดห้านะครับ ก็เข้านะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ ก็มาดูชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมีสามคู่นะครับ ก็จะมีหกหกนะครับ สามสามนะครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีสามสามสองนะครับ เก้าเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็สามศูนย์สามนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ตัวเลขชุดสามตัวนะครับ ก็มี สามคู่นะครับ ก็สามารถเอาไปชื่นชมได้นะครับ ในรอบเฉพาะกิจนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจแอดคิมพารวยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมพารวยนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมพารวยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ